รถถังออกไปข้างนอกเลย มันนอนในบ้านไม่ได้นะ ถัง ตีมึนเข้ามานอนในบ้านเฉยเลย ฮะ ทำหน้าไม่รู้เรื่องสุดขีด ทำผิดแล้วนะเนี่ยนะ ถังเร็ว ออกไปนอนข้างนอกบ้าน ถ้าจะไม่ขยับนะวันนี้นะ ถัง ถังออกไปนอนนอกบ้านเถอะไปเร็ว เร็ว หาวถังเร็วไปนอนนอกบ้านแล้ว เร็ว จริงๆแล้วคืออยากมานั่งตากพัดลมใช่ไหมเนี่ยฮะ นั่งตากพัดลม เร็วถังออกไปนอกบ้านเร็ว เร็ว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  เออเร็ว ไม่ได้ให้มาอ้อน <laughs> บอกให้ออกนอกบ้าน เร็ว ถังเร็ว
ออกไหม ออก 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 ออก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 
ไม่ได้โดนตัวแต่ได้แค่ได้ยินเสียงนี่รถถังก็ตกใจแล้วนะ